เผยสาเหตุแอฟ ทักษอรไม่ไปงานแต่งวุ้นเส้น ทั้งที่รับปากเพื่อนไว้แล้ว ถึงกับเอ่ยปากว่าเสียดายสำหรับสาวแอฟ ทักษอรที่พลาดไปงานแต่งของวุ้นเส้นกับไฮโซนิกที่เพิ่งจัดงานแต่งที่เมืองไทยอีกครั้ง ซึ่งงานนี้รวมดาราคนบันเทิงไว้เยอะมาก โดยล่าสุดแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับเพื่อน รวมถึงบอกสาเหตุที่ไม่ได้ไปงานแต่ง ทั้งที่รับปากกับเพื่อนแล้วด้วยว่า Congratulations to beauty couple. I so happy for both of you. เสียดายอดไปอยู่ในโมเมนต์สำคัญของเพื่อน ทั้งที่รับปากคุณไว้แล้ว ถึงจะไม่ได้ไปแต่ก็ได้นอนดูรูปงานแต่งที่โรงพยาบาล ตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้ยังเต็มฟีดอยู่เลยค่ะ ขอให้วุ้นกับนิกมีความสุขมากๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ไว้รอวุ้นและนิกจูเนียร์นะคะ love และใต้คอมเมนต์ก็มีคนมาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงเช่นแอฟ ทักษอรกับน้องปีใหม่แม่ลูกที่ป่วยกันทั้งคู่ด้วย ถ้าผมอ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ